สวัสดีจ้า เช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ตลาดโคกเจริญสิเปิดทุกเช้าวันเสาร์ แล้วก็วันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันอังคารพี่น้อง ยายหัดสิพามาชมบรรยากาศซื้อขาย สอบถามราคาวัว ราคาควาย อยู่ตลาดโคกเจริญพี่น้อง ว่าเช้ามื้อนี้มันสิเป็นแบบใด เวียดเข้าบ่ เวียดนาม พี่น้องทางเวียดนามเฮาเข้ามาซื้อบ่พี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวยายหัดสิพาเลาะชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
ไปลาลงไป
เออ แสดงว่าเขาแหลมคักเลยเนาะ เขาละตัดออก
รถผู้ใดผู้ล่ะ ง่ายเพิ่นนะ เกียร์ครับบอกรถข้างหน้า
น้องเฟิร์นหมานละบ่มื้อนี้นะ สวัสดีค่ะ
เพิ่นว่าแต่ได้ขายตัวเดียวนึง
<laughs> น้องเฟิร์นคนสวยคนงามเพิ่นมาขายควายพี่น้อง เดี๋ยวยายหัดสิพาลงไปสอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ
ขออนุญาตแต่เจ้าบ่ให้กูกล้ากินมากินรถเต็มกิน
หอยพม่าพี่น้องเว้าคือเด้ เบิดเนื้อเบิดตัวเหลืออยู่ 40 พะนะ เพิ่น โอ้ แสดงว่าได้แล้วแม่นบ่นี่
โอ้ เพิ่นบ่ขาย เพิ่นบ่ขายลูกมัน โอ้ เพิ่นขายแต่แม่ออกมา
20,500 พี่น้อง เวียดนามเอาแล้ว แม่นบ่
โอ้ เพิ่นเอาได้คมอีจ้อยหั่น ได้ดอกคมอีจ้อย
มื้อนี้คาดว่าสิเอาจักโต หลายโต เอาเต็มพ่วงเลยบ่
ยังไม่เต็ม
ไปโลด
ครับผม สวัสดีครับ
เขากล้อง เขากล้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขารอด เขารอด
ใส่ละได้หยังแน่ละมามื้อนี้
นี่ละ แม่นไปเบิ่งเลี้ยงกีฬานี่
เอาน้ำมีนะเฮ้ย
ขายจักตัวเลย
อันนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่นครับ
แม่ลูก ลูกตัวผู้พี่น้องมึงดู
แล้วแม่ขายเวียดแล้วล่ะ เหลือแต่ลูกมัน
โอ้ แม่เวียดเอาแล้ว
ครับ
แม่น่ะเวียดเอาแล้ว ลูกเท่าไหร่ละลูกนี่
ลูกเปิดไป 18,500 นี่นะ
เปิดไว้ 18,500 พี่น้อง 500ดีไว้เพื่อต่อบ่นี่
เพื่อต่อ ต่อลงอีกก็สิลดอีกคือเก่า
นี่พี่น้อง งามงามเด้อ ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ
ไป 18,500 หนึ่งเนาะ
เบิ่ม
มึงรู้พวกความสูง
ลูกไผลูกบ่เบิ่มอยู่นี่
ลูก
ลูกโลดพี่น้อง ลูกโลด
ลูกโลดคือเก่าล่ะครับ
ลูกโลด
มันจังสำบายใจ
ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ได้ครับ ได้ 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 ต่อได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ งามงาม เหลืองหุยๆ อยู่พี่น้อง
แม่นไปเบิดเลยนี่
สีดอกเราแม่นเบิดตินี่
แม่นพุ่น
ป้า
เพ่ เพ่ คู่เถิกนี่เปิดไว้ 42,000 หนึ่งนี่
คู่นี่
ครับ นี่
สองตัวบ่ 42,000 นี่
แม่น
สองตัวเด้อพี่น้อง 42,000 ถ้าแยกได้บัดนี้
แยกกับตัวละ 20 กว่า
ตัวละ 20 กว่าเด้อ ถ้าแยกพี่น้องนี่
เบิ่งเลยครับนี่
สูง 130 บวกอยู่เนาะ นี่พี่น้อง
จักสิหาจังได๋มาขายให้เจ้าบาดนี่
เนาะ
ซื้อน้ำบ้านนอกซื้อ อันนี้เขาไปซื้อว่าเขาซื้อถืกโพด
เบิ่งขาเบิ่งแข้งพี่น้อง ตัวผู้คือตัวแม่ล่ะนี่
ผู้เบิด
ผู้ทั้งสองเนาะ
แม่น
นี่พี่น้อง
แถวนี้
ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้เด้อบัดนี้ อันนี้เปิดเท่าไหร่นี่ ผู้นี่
20 กว่าคือกันละ
20 ปลายพี่น้อง เนี่ย
อีแม่บ้านนี่เปิดไว้ 16 นี่
แม่พันธุ์นี่เปิดเท่าไหร่ก็
เปิดไว้ 16,000 นี่
16,000
เออ เออ มึงดู
16,000 พี่น้อง
แม่น
เนี่ย นี่ สูงเท่าไหร่ล่ะนี่
โอ้ย สิมันร้อย 20 กว่านี่ละ นี่ลูกสาวเพิ่น
127 ได้บ่
นี่
ได้อยู่ 25 125 พี่น้อง ความสูง 125
เนี่ย นี่ลูกสาวเพิ่นเลยนี่
ลูกบ่นี่
แม่น
อันนั้นแม่บ่
อันนั้นแม่
แม่กับลูกทอกันพี่น้อง เท่าไหร่ก็ตัวนี้
แม่ก็เปิดทอกันเบิดเลยครับนี่ 16,000
16,000 นี่พี่น้อง
เปิดไปทอกัน เปิดไปเพิ่นต่อซื้อดอก
เปิดไว้ 16,000 ว่าซั่น แม่ก็ 16,000 ลูกก็ 16,000 ลูกงามๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ลูกเพิ่นงาม
นั่นระเบียบ เออ เบิ่งเอาเลยครับนี่
สูงประมาณ 125 เนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
นี่ 125 พี่น้อง งามๆ เด้ พุ่นน่ะ หน้าตาสวยพี่น้อง สวยสวย
หน้าตาดีพร้อมกันนี่
ใส่อีก เบิดแล้วบ่
นี่โคมนี่เปิดไป 23 นี่
โคมนี่เปิดไว้ 23 แม่ลูก ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่
ลูกผู้ ลูกผู้
ลูกผู้พี่น้อง โอ้ย ห้อย ได้แต่ลูกโลดมาพี่น้องมื้อนี้
ได้แต่ลูกโลดได้เดียว
<laughs> มีแต่ลูกโลดพี่น้อง ตัวผู้ เปิดเท่าไหร่ก็ตะโลด เปิดเท่าไหร่ก็
เปิดไป 22
22
ครับ แม่ลูก
แม่ลูกเพิ่น 22 พี่น้อง เนี่ย 22,000 เนาะ เนี่ยพี่น้องงามๆ เด้อ
ต่อได้เล็กน้อย
ลูกแรกบ่นี่
ลูกแรก ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ
ครับ
นี่ลูกแรกพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ให้โทรหาหอยโลดเด้อพี่น้องเด้อหอยโลดดงเย็นพี่น้องหลายหลายมื้อนี้ควายเพิ่นหลายหลายพี่น้อง
แม่นเบิดแล้วครับคุณ
ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
098
098
440
440
0821
0821สนใจโทรหาหอยโลดดงเย็นเด้อพี่น้องเด้องาม
ส่งเด้อนี่50 โลส่งฟรีเลยนี่
50 โลส่ง
เนี่ย
หมื่นเท่าใด
15,000
วางหัน 16,000 ลงแล้วแม่นบ่นี่ลง
ลงเลย
ลงเลยพี่น้องบ่ได้ต่อ
โทรหาเพิ่นเด้อครับเด้อนี่เด้อ อยากขายแห้งแล้ว
อยากขายแห้ง
บ่ได้ขายของมื้อนี่
หลุด
มีรายได้เลย ควายเต็มเดินบ่ได้ขายจักตัวแหม
บ่
มีแต่เขาเจ้าให้ขาดทุนขาดทุนมึงลูกมาให้
โทษ
4,000 3,000อยู่นี่
เออ เอาสนใจโทรหาหอยโลดดงเย็นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวแม่สาว เอ้ย ควายแม่สาวเด้อพี่น้องควายแม่สาวงามๆ
แม่สาวครับ รับประกันขาโทษขาถอน
รับประกันขาโทกขาถอนว่าซั่นหอยโลดว่าพี่น้อง
รับประกันเบิดทุกอย่างเลย
สวยๆ เลยนี่
กันแต่เนื้ออันละ
พี่น้องงามๆ แต่ว่าเพิ่นขายแล้วพี่น้อง เพิ่นขายให้เวียดแล้วเหลือแต่แม่มันว่าซั่น ตัวแม่พี่น้อง แต่ว่ามันเขาตู่พี่น้อง ขายแต่โตตู้นี่แม่นบ่ เพิ่นขายแต่โตตู้นี่พี่น้อง แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เปิดเท่าไหร่คะนี่ เปิดไว้ 47 นี่พี่น้อง สูง 141 ลูกเบิ่ม นี่พี่น้อง ลูกเบิ่มว่าซั่น ยาวๆ เลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่ เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เปิดไว้ 47 ว่าซั่น 40,000 40,000
45,000 แต่แม่มันนั่น
47,000 เลยนะ แล้วว่า 47,000 แล้วห้องในนี่ 47,000 พี่น้อง งามงาม ตัวเดียวนะ
ครับ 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 ได้ 3 มื้อนี่
ทับได้ 3 มื้อแล้ว
ครับ เจ้าไดมอนด์ไว้
ทับเจ้าไดมอนด์ แต่ว่าโตเพิ่นน่ะเป็นลูกเบิ่มแม่นบ่ โตเพิ่นน่ะเป็นลูกเบิ่มพี่น้อง
เนี่ย พ่อพันธุ์เพิ่น
นี่พ่อพันธุ์พี่น้อง พ่อพันธุ์เจ้าไดมอนด์ นี่ พี่น้องเพิ่นทับไว้ เขาก็ทับได้ 3 มื้อพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยนี่ งามงามพี่น้อง โอ้ย สูงเท่าไหร่ก็ 41 141 ความสูงพี่น้อง ยาวใหญ่ ตัวนี้เด้บัดนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 17,500
เปิดไว้ 17,500 นี่พี่น้อง เปิดไว้ 17,500 พี่น้อง
ลูกช้างอุดร
ลูกช้างอุดร งามงามพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ ลูกช้างอุดร สวยๆ เลยจ้านี่ ความสูงเพิ่นเท่าใดเนาะจ้านี่ บ่ได้วัดเนาะ ประมาณเมตร 20 ได้อยู่ดอกเนาะ
เออ ประมาณ
เนาะ ประมาณเมตร 20 พี่น้อง ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
063
063
891
891
2906
2906 สนใจโทรหานายฮ้อย
ฮ้อยรัดครับ
ฮ้อยรัด สนใจโทรหาฮ้อยรัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่งามๆ เลยควายเพิ่นพี่น้อง
ควายอยู่หนองหาน
ควายอยู่หนองหาน ฮ้อยรัดหนองหานเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหานายฮ้อยได้เลยจ้า ใส่ๆ ล่ะของยายงา ใส่ตัวใดล่ะ
ยี่ห้ามาสั่น
เท่าไหร่อีพ่อของเจ้านั่น
ยายงาเปิดเท่าใดเนาะนี่เนาะ
เปิดไป 37
37
แม่น
ยายงาเปิดไว้ 37,000 พี่น้อง งามงาม เบิ่งเล็บเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ งามว่าเป็นพ่อใหญ่งาพี่น้อง
ก็ตะกี้มัน 80,000 หัวดอกว่า
บ่
เงี้ยนี่คือดอก
โอ้ย แต่กี้ ตากี้เด้
แล้ว
เอาตานี่เดี๋ยวนี้ เอาตา
ตานี่โลดนี่ นี่สองขานั่น
เอาเหยียบพ่อใหญ่ละบาดนี้
นั่นนั่นนั่น แล้วสุกใจผมได้ปะ
นี่พี่น้อง งามงาม ยาวสูง สูงเท่าใดเนาะนี่เนาะ ตะลวด
130
30 อัพ
คุณว่า 135 ได้บ่ ได้ บ่ถึงแม่นบ่ 30 บวกบวกพี่น้อง
บอกเลยหน่อย
30 บวกบวก สูงเกือบซ้ำพ่อใหญ่งาแหละพี่น้อง เท่าใดก็ยายงา เท่าใดก็
37
37 37,000 พี่น้อง นี่ ควายงามพ่อใหญ่งา
บ่เปลี่ยนควายแม่มันเขา
ฮะ บ่ เสียไปเปลี่ยนควายแม่มัน หมายคือว่าจังซั่นเนาะ หาผู้เขาอยากซื้อไปเลี้ยงเด้
เออ ซื้อขายอยู่นี่
เออ คันซื้อขายอยู่นี่แม่นบ่ ต่อรองได้บ่ตา
ได้อยู่
ต่อรองได้อีกพี่น้อง
เล็กน้อยค่ารถค่าเรือรถไฟ
งานค่ารถค่าเรือรถให้แล้วว่าต่อรองให้
ส่งก็ได้
ส่งก็ได้ว่าซั่น
คันได้กินแล้วก็ไปรถไว้ขนาดนี้ครับ แต่เบิ่งเด้อบาดนี้ เบิ่งเอาไว้อย่าสูบเนี่ย
ได้มาตัวเดียวนี่บ่
เออ ตัวเดียวนี่ละ
ได้มาตัวเดียวว่าซั่น ขอเบอร์ติดต่อนะจ้า 061 226 341 2410 สนใจโทรหายายงาเด้อพี่น้องเด้อ
ปวดแขนแล้วถือยาสูบไว้อยู่นี่ ถือเสาปูนไว้นี่ ฮะ
ชมบรรยากาศพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย ได้ลูกชายรอมาเตี้ย
ได้รอ
ลูกชายรอพี่น้องลูกชายรอพอบอกเบิ่ม
โอ้วันนี้มันอยู่
นี่ งามงามเปิดเท่าไหร่คะนี่
35,000ครับ
35,000เนาะ นี่พี่น้อง 35,000
สี่เรื่องเลย เยี่ยม
<laughs> งามงามพี่น้อง
เบิ่งขวัญมันในวานมันขวัญ
อนาคตควายพอพันธุ์พี่น้อง
ทับมาล่าของมันนี่
นี่ฟังขวัญ ใส
ขวัญสองทาง
ขวัญสองทาง
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้อง
ขวัญทับมาล่า
ขวัญทับมาล่าเบิ่งเอาเด้อตำล่าเบิ่งขวัญพี่น้อง
ขวัญหาบเงิน หาบทอง
ขวัญหาบเงินหาบทองว่าซั่น
ขวัญตกส่วง ขวัญตกส่วง
ขวัญตกสวง
แม่น นี่คือกล้วยมีอัตลักษณ์ของมันครบอัตลักษณ์กล้วยไทย
ครบอัตลักษณ์ควายไทยแม่นบ่
แม่นแข้งขาเบิ่งด้วย
แข้งขางามๆพี่น้อง แข้งขาบักใหญ่
ขาใหญ่แข้งใหญ่ขาบักใหญ่
ลูกยังนี่
เบิ่ม
ลูกเบิ่ม ลูกเบิ่มพี่น้อง
ว่าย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 ไปไปเฮ้ย
โอ้ยมันตัวใหญ่มันก็เป็นตาย้านเนาะ
สูง135
สูงความสูง135เด้อพี่น้องนี่
11 เดือน
11 เดือนบ่ทันฮอดขวบพี่น้อง สักก็ได้11 เดือน งามๆเลยพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่คะ
ได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
ส่งฟรี
ส่งฟรีพร้อมเนาะ เนี่ย เห็นบ่พอบอกเบิ่มแล้วบ่ได้ว่ายากได้อพี่น้องผมบ่ได้เอาแล้วส่งฟรีเลยว่าซั่น ต่อรองได้อีกพร้อม
เกี่ยวกับโล บ่เกี่ยวกับกิโล
บ่เกี่ยวกับกิโลแม่นบ่
ส่งหมด
ส่งเบิด พี่น้องได้มาจักตัวครับมื้อนี้
สองตัวครับ
สองตัว
ตัวนั้นกับลูกเพิ่มเพื่อน
ตัวนี้ก็ลูกเบิ่มคือกันว่าซั่นพี่น้องเปิดเท่าไหร่คะตัวนี้
55,000
ตัวนี้เปิดไว้55,000พี่น้อง เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อตัวผู้คือกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายพอพันธุ์พี่น้อง สูงเท่าไหร่
สูง141ประกัน140
ความสูง141แต่ว่าประกัน140พี่น้อง
19 เดือน
สักก็ได้19 เดือนพี่น้อง อายุเพิ่นอายุ19 เดือนงามๆพี่น้อง มึง
แมวน่ะสูง146
แม่น่ะสูง146ว่าซั่น งามงามพี่น้อง
ตัวนี้ก็อัตลักษณ์มาครบหมดเลย
ราคานี่ต่อรองได้คู่ตัวเนาะ
ได้
ราคาต่อรองได้คู่ตัวเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
081
081
896
896
6893
ฮะ
6893
6893 <laughs> สนใจโทรหาพ่อบักเบิ่มเด้อพี่น้องเด้อ
พอบอกเบิ่งสวยงาม
นี่ พ่อบักเบิ่มควายงาม งามอีหลีเด้อพี่น้อง
ไอ้เว้ยนั่นไอ้ก็ว่าไป
สวยๆเลยจ้า งามงามงามตัวผู้มือนี่เพิ่นได้ตัวผู้มาเด้อพี่น้องเด้อ
การมึงหล่นมาเสีย
นี่พี่น้องเดี๋ยวยายหาสิพาถามมึงอีกพี่น้อง
แกมาตั้งไกลเขาให้กำไร 300
นายฮ้อยพี่น้อง
ให้บ่เป็นตาดอกหา
แม่ขึ้นมา
มีแต่แม่ฮ้างนางไม้ คันสิเอาสิติดต่อแม่ฮ้างนางไม้เอาจุบ่
อ๋อ บางฉันเอาไปดอก
แล้วว่าเราสิหาผู้สาวมันบ่มี
ไปออกช่อง 7 ให้เราแน่
เนาะ
ไปลาดพุ่น
ไปล่ะ บอก
จับเสียกอยู่นั่นแล้วอยากออกช่อง 7
แล้วอยากออกช่อง 7 ต้องข่อยเตี้ย แล้วเปิดเท่าใดล่ะแม่นี่
ย่างไปหาเราดู
<laughs> นี่พี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวเมียพี่น้องนี่ ลูกตัวเมีย เปิดเท่าใดคะนี่ เปิดไว้ 35,000 พี่น้องนี่ แม่ลูก ลูกตัวเมียงามงามพี่น้องนี่ มันส่งลูกอยู่พี่น้อง ตีแต่เขาผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นละตัดออกว่าซั่น เพิ่นตัดปลายมันออกหน่อยหนึ่งเขามันน่ะ พี่น้องเบิ่งขาเบิ่งแข้งเด้อพี่น้องเด้อ เปิดไว้ 35,000 ต่อรองได้บ่คะ
ครับ 35 ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
ไปว่าไป ไป แมงไรเนี่ย
เอามาออกโทรทัศน์
กล้วยประมาณเอาเมื่อแล้วกัน
นี่พี่น้อง
ไป
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
คุยได้
งาม สิเอาขึ้นรถ ขึ้นรถเมือกินหญ้าแล้วพี่น้อง แล้วสิเอาขึ้นรถเมือกินหญ้าแล้วพ่อใหญ่ไพรัตน์
พอจะไปใส่ปล่อยที่มาลาดหน่อยไปฮะ
35,000 อ่ะ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า 062 ฮะ ตัวใดก็ ตัวใดอีก
062
062
995
995
3590
3590 สนใจโทรหาพ่อไพรัตน์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เนี่ย แม่ลูก ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ